สวัสดีครับพบกับสุดข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ใครกันอดีตกองหน้าทีมชาติไทยโพสต์เดือดบริหารไม่เป็นส่งผลคนทางอ้อม ใครกันนะครับสรายุทธชัยคำดีอดีตกองหน้าทีมชาติไทยออกมาโพสต์ข้อความสุดเดือดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวด้วยใจความที่ว่าบริหารไม่เป็นจนส่งผลเสียถึงคนทางอ้อม โจฮาลานะครับสรายุทธชัยคำดีอดีตกองหน้าทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยเจ้าของสถิติยิงประตูในไทยลีกเกินหนึ่งร้อยประตูคนที่สองในประวัติศาสตร์ก็มาโพสต์ข้อความสุดเดือดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวด้วยใจความที่ว่าบริหารไม่เป็นแล้วยังมาฆ่าคนในวงการอีกหลายๆคนทางอ้อม ทีนี้เจ้าโพสต์ดังกล่าวของโจฮาหลาสรายุทธชัยคำดีออกไปมีทั้งเพื่อนในวงการฟุตบอลและเพื่อนนอกวงการรวมถึงแฟนบอลต่างแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากในทิศทางที่แตกต่างกันออกไป ก็เรียกได้ว่าอึดอั้นตันใจนะฮะถ้าหากไม่อึดอั้นตันใจ ก็คงไม่โพสต์แบบนี้แน่นอนนะครับก็ต้องดูเอฟเฟกต์ต่อไปนะครับว่าจะมีการออกมาทำอย่างไรให้ทีมชาติไทยดีขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับ นายกสมาคมแน่ๆนะฮะนั่นก็คือสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะฮะฝากไปหน่อยแล้วกัน อายหรือเปล่า ใครไม่อายผมอาย วลีเด็ดของบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ประมุขลูกหนังไทยนะครับ ตั้งแต่เข้ามานั่งเก้าอี้นายกสมาคมฟุตบอลใหม่ๆที่เห็นทีมไทยพ่ายแพ้ต่อทีมชาติญี่ปุ่น สี่ศูนย์ ในเกมคัดบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่มีซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นกุนซือณตอนนั้นพ่วงด้วยนโยบายที่เจิดจรัสแฟร์ และความโปร่งใสในการบริหารของ ทีมงานสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ดูเหมือนณตอนนั้นทุกคนจะตั้งความหวังไว้สูงลิบ และต่างก็เชื่อสนิทใจในคำว่าบิ๊กออสจะเข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ก้าวไกลไปสู่อินเตอร์และเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น สุดท้ายทุกอย่างที่คุยกันเอาไว้ก็แค่สิ่งที่เพ้อฝันไม่มีอะไรในกอไผ่ ผลงานของทีมชาติไทยเริ่มนับถอยหลังและดำดิ่งลงเหวอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะซีเกมที่ไทยเคยเป็นพี่เบิ้มก็กลายเป็นอดีตไปในพริบตาเพราะทุกอย่างตกต่ำกว่าที่คิด ไม่มี trophy ให้เห็นหรือหยิบจับต้องได้เหมือนที่ผ่านมามีหนำซ้ำลีกสูงสุดไทยลีกก็เริ่มส่อแววที่จะย่ำแย่เช่นเดียวกันหลังไม่ให้ความสำคัญกับลีกภูมิภาคที่ว่ากันว่าเป็นรากฐานของฟุตบอลไทย การเข้ามาเปลี่ยนชื่อเรียกของลีกรวมถึงทุกอย่างในยุคอดีตที่มีบังยีวรวีมักกุดีเป็นนายกทั้งศูนย์ฝึกที่หนองจอก เพียงเพื่อไม่หวังซ้ำรอยหรือเป็นการเดินตามก็เท่านั้นแถมงานยักษ์ใหญ่ที่บิ๊กออสเปลี่ยนแปลงแบบทุกคนงงก็คือการยกเลิกลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ตที่เคยทำเอาไว้กับทาง ทรูวิชั่น ที่มีมูลค่ามากถึง สี่พันสองร้อย ล้านบาท ก้าวเถอะมันคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วและไม่น่าไปรื้อฟื้นขึ้นมาให้เจ็บกระดองใจ แต่พอเห็นผลงานทีมชาติไทยในชุด เกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ทัพช้างศึกตกรอบแรกมีคะแนนเป็นรองบ๊วยของกลุ่มแถมแพ้คู่รักคู่แค้นอย่างอาเซียนทั้งอินโดนีเซียและมาเลเซียบอกเลยว่าเจ็บปวดซ้ำสองจากการที่ทำไทยลีกตกต่ำ เอ๊แล้วแบบนี้อายหรือเปล่ากันล่ะครับ อยากถามว่ามันคุ้มค่ากับเงินก้อนโตหรือเปล่ากับการจ้างโค้ชจากดินแดนประดิบอากิระนิชิโนะมาเป็นกุนซือของทีมชาติไทยแต่ผลงานกลับได้แค่นี้ถ้าผลงานแบบนี้เอาค่าตัวของนิชิโนะไปจ้างโค้ชไทยได้เป็นปีๆเชื่อว่าผลงานคงไม่ต่างกันเท่าไหร่แถมล่าสุด ดาวแดงอย่างเวียดนามก็แซงหน้าขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนเรียบร้อยแล้ว และจากการประกาศแรงกิ้งโลกล่าสุดเวียดนามมีคะแนนทิ้งไทยไปสามสิบอันดับทั้งนี้เท่านั้นนะครับผลงานช้างศึกของทีมชาติไทยของพวกเราสุดห่วยตั้งแต่บิ๊กออสเข้ามานั่ง เป็นเก้าอี้ประมุขลูกหนังฟุตบอลไทยแล้วแบบนี้ในศึกซีเกมเราจะรอดไหมเชื่อว่าหลายคนคงตั้งคำถามแบบนี้ บิ๊กออสเป็นประมุขสมาคมฟุตบอลสมัยที่สองแต่ผลงานกลับเตี้ยลงทุกๆวัน ก็ไม่แปลกใจเลยที่ท่านเคยบอกเอาไว้ว่าอาชีพตำรวจแค่ sideline ดังนั้น การมาเป็นนายกสมาคมลูกหนังไทยก็คงไม่แตกต่างกันเท่าไหร่คิดแล้วก็กลุ้มใจกำลังสองที่เห็นบอลไทยเป็นแบบนี้นะครับโอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับไทยแฟนบอลอาเซียนร่วมคอมเมนต์หลังราชบุรีเซ็นโตโน่ร่วมทีม วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนนะครับ หลังจากราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ประกาศเปิดตัวโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ร่วมทัพอย่างเป็นทางการกลายเป็นกระแสข่าวลือที่ฮือฮาไปทั่วอาเซียนหลังจากที่ราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ได้จากการเปิดตัวโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์นักร้องและนักแสดงชื่อดัง เข้ามาเป็นหนึ่งในขุมกำลังของทีมโดยโตโน่ภาคินนะครับเซ็นสัญญาเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของทีมเป็นระยะเวลาหกเดือนพร้อมกับมีชื่อเป็นหนึ่งในนักเตะเตรียมสู้ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วยสำหรับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี จะอยู่ร่วมสายเดียวกับโยโฮดารุนตาซิมมาเลเซีย นางโกย่าแกมปัสจากญี่ปุ่นและโปฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้ เราไปดูคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับแฟนฟุตบอลที่มีให้กับโตโน่ ผมไม่รู้ว่าโค้ชคิดอะไรอยู่แม้ว่าจะทำได้ดีในการฝึกซ้อมแต่เขาก็ไม่เคยเป็นนักเตะอาชีพมาก่อนดังนั้นผมไม่คิดว่าเขาจะพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้ แต่ถ้าเขาได้รับโอกาสเล่นๆดีๆมันน่าทึ่งมากและผมก็จะเป็นหนึ่งในแฟนคลับของเขาด้วยฮ่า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 หัวเราะยาวเลยนะฮะ ความคิดเห็นที่สองก่อนเป็นนักร้องเขาเป็นนักมวยไทยมาแล้ว คอมเมนต์ที่สามเขาสามารถร้องเพลงในเกมการแข่งขันได้ คอมเมนต์ที่สี่การตลาดระดับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คอมเมนต์ที่ห้าเกิดอะไรขึ้นกับไทย คอมเมนต์ที่หก จุดประสงค์คืออะไรเอาเขาติดทีม คอมเมนต์ที่เจ็ด ตลก อะไรอย่างนี้วะ ผมไม่ชอบเลยนี่คืออินโดนีเซียแต่นี่คือประเทศไทยอะไรกันเนี่ยนี่มัน เอ ซี แอล นะ คอมเมนต์ที่แปด สโมสรไทยนี่ยิ่งแย่กว่าคู่แข่ง คิดฉี เอฟ ซี ราชบุรีแพ้ยะโฮแน่ๆคอมเมนต์ที่เก้าไม่ใช่มืออาชีพ คอมเมนต์ที่สิบเพื่อการตลาดฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ที่สิบเอ็ดเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจ คอมเมนต์ที่สิบสองถ้าเล่นได้เหมือนนักฟุตบอลอาชีพคนอื่นก็ไม่มีใครว่าหรอกแต่ถ้ามาแบบเก๊กหล่อในสนามพูดเท่ๆหลังเกมก็เชิญสำนักนกหวีดไปครับขนาดไม่ทันไรก็มาโชว์คำพูดเท่ๆตามสไตล์ตั้งแต่ประกวดร้องเพลงเหมือนเดิมไม่มีผิด คอมเมนต์ที่สิบสามสงสารเด็กที่มีฝีเท้าดีจริงๆของอะคาเดมี่ที่ไม่ได้โอกาสบอลไทยกำลังถดถอย คอมเมนต์ที่สิบสี่ถ้วยเอเชียเขามีแต่จะเอานักเตะเก่งๆไปนี่เอาดาราไปให้เต็มโควต้าซะงั้นใช้ได้โควต้าแทนนักฟุตบอลจริงๆคอมเมนต์ที่สิบห้าถามจริงๆใครอยากใส่เสื้อที่มีชื่อโตโน่ไหมทุกวันนี้ขนาดเสื้อสีเหลือง ยังคงหาคนใส่ยาก คอมเมนต์ที่สิบหกถ้าไม่มีดีสโมสรคงไม่ให้โอกาสหรอกมันผ่านการคิดทบทวนของโค้ชและเจ้าหน้าที่ของทีมแล้ว และน่าจะรู้ว่าการทำแบบนี้มีคำวิจารณ์อย่างแน่นอนฉะนั้นลองดูฟอร์มการเล่นในสนามก่อน ค่อยติครับไม่ต้องรีบกูไม่ใช่สลิมนะเฮ้ย คอมเมนต์ที่สิบเจ็ด สามสิบสี่ยังแจ๋วครับนักฟุตบอลอาชีพห้าสิบปียังเล่นกันอยู่เลย คอมเมนต์ที่สิบแปดลองมึงครับลงในนาทีที่เก้าสิบเอ็ดก็ดีครับฮ่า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  คอมเมนต์ที่สิบเก้ามีแต่คนคอมเมนต์ว่าเขาพวกคุณไม่รู้หรอกการที่จะไปเป็นกรรมการระดับเอเชียต้องเริ่มจากสิ่งนี้เพราะเมืองไทยไม่ต้องเป็นกรรมการก็เป่านกหวีดได้อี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  คอมเมนต์สุดท้ายนะครับโฟกัสแค่นกหวีดก็พอแล้วซิลิมนี่เคยขอโทษอะไรสักอย่างบ้างไหม นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นที่มีให้กับโตโน่นะฮะโอ้โห